ในปี สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi ได้เปิดตัวจักรยานเสือภูเขารุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง โดยเน้นความแข็งแรงทนทานและดีไซน์ที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการจักรยานสำหรับการปั่นในเส้นทางท้าทาย Mitsubishi เอ็ม ที บี คันนี้มาพร้อมเฟรมอลูมิเนียมที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยให้ควบคุมง่ายและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบโช้คหน้าแบบไฮดรอลิกล็อกเอาท์ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อปั่นในพื้นที่ขรุขระ พร้อมล้อขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วที่สามารถลุยได้ทั้งทางเรียบและทางชัน เกียร์ที่ติดตั้งมาให้เป็น Shimano แบบ ยี่สิบเอ็ด สปีด ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นทางไกลขึ้นเขาหรือการใช้งานทั่วไปในเมือง ระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเบรกกระทันหัน โดยเฉพาะในสภาพฝนตกหรือเส้นทางลื่น จุดเด่นอีกอย่างคือดีไซน์ของตัวจักรยานที่ดูสปอร์ตและทันสมัย สีที่ใช้มีให้เลือกหลายแบบที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร พร้อมลวดลายกราฟิกที่สะดุดตาเหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพและสไตล์ในคันเดียว เบาะนั่งมีการออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ ช่วยให้สามารถปั่นได้นานโดยไม่เมื่อยล้า น้ำหนักของจักรยานอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาพอสมควรเมื่อเทียบกับจักรยานในระดับเดียวกัน การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากโดยชิ้นส่วนต่างๆ สามารถถอดเปลี่ยนและดูแลได้ง่าย ผู้ใช้งานมือใหม่ก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ในแง่ของราคา Mitsubishi เอ็ม ที บี รุ่นนี้เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางที่เข้าถึงได้ง่าย และคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้รับ เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่เริ่มปั่นหรือผู้ที่ต้องการอัปเกรดจักรยานให้ดีขึ้น หากคุณกำลังมองหาจักรยานเสือภูเขาที่เน้นความคุ้มค่า คุณภาพและดีไซน์ที่ลงตัว Mitsubishi เอ็ม ที บี คันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ และอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์และจักรยานต่างๆ ขอบคุณที่รับชมจาก Drive Vision Review ช่องที่นำเสนอข้อมูลจริงรีวิวตรงพร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ยานยนต์ที่คุณไว้ใจได้